คือเขาจะใส่อะกบไผ่นี่เนาะกบไผ่ประสานกับนอกิมส really ุงเขาเนี่ยเนาะสบายดีืันนี้เ่าเบิ้งหน้าไม้เด้ออยู่กองกบไผ่กิมสุงคือเก้าแลวกะมาเบิ้งหน้าไม้หลังจากที่เขาให้น้ำพ่นไปย่างเป็นประจำสม่ำเสมอเนาะว่าพ่นสิออกมาออกพ่นบอุปกรณ์ก็มีตัวนี้เนาะที่ใส่เขียเนาะคือเขาจะใส่อะกบไผ่นี่เนาะกบไผ่ประสันกับนอกิมสุงเขาเนี่ยเนาะกับบ่ใบมันทีล่นลงนะ จะเอาไปปกปกแล้วก็ให้ความกัซึนเนาะหัวดำบซัเมอร์แล้วก็มาเบิ้งนำกันความสิออฟโวได้แล้วโอ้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 ขนตัวนี้เป็นนอ สดๆเลยด้บัแม่น,น,นอนแน่งนอนยังเลย大姐เป็นนอนแท้ๆเลยกองเห่นบันอกองเห่นบ,อนอบัอู้หูเนะเรียกเ่าเบิ้งไกลๆเด้อจะอ่อนแหว่าให้กินสูงตัวนี้อ่านค่าเอินก็จะเป็นในดินเนาะในดินเรียบเผาบัวหันในสาพเพื่อเ่าจะเอาค่าไข่ขนอนถึงสู้มาเนาะแต่ว่าเสพกันทั้นี้ไปเลยเนาะอ่ากาเก็บกินหันเคืออได้กินอยู แต่ว่าเขาค่ายให้เขาค่ายได้แบบเป็นถุเต็นพวกแกงเนาะแกงแล้วเขาจะให้นอมันทึ้งๆโพลขึ้นมาประมาณเพยงนี้เพยงนี้สิเขาจึงตัดมาเวิร์กไกลๆเลยทุกโพลเห็นบอน่อหนึ่งนอสองนอแล้วก็ซ่มนอจะเป็นนอแบบจุกๆทีเลยเด้อเป็นนอแท้ๆเลยบ่อนอนแนงแบบนี้เนาะแบบนี้บ่มนอนแนงเนาะจะเป็นนอแบบสีเลยนอไมในดินหัวซ่าน็านอไมในดินกิมชุงเดอ้อว่านเจี๊ยบเนาะแต่ว่าทัน เขาจงให้มันประมันขึ้นมาอีกแล้วเพียงนี้เขาจึงจิตตัดตัวนี้จัดไปเลยสร้างนอสะออนทุกคนอุ้ยมีตัวยุ่งของหอมเฮาก็จะใส่กราฟอ่ะกราฟไผ่กราฟรย่างหายอยเนาะปลกเนาะปลกปลกมันน้ำให้น้ำมสม่ำเสมอ แล้วก็จะแตะออกมาเนาะนอกจากนี้ยังมีนอแนงเด้อน,นอแนงกระย่า่ธรรมดาทุกคนตัวนี้จัดจะประเภทนอน้อยเนาะอ่าส่วนล่าสุแถวบ้า,บา,หาหนเห่านอแบบนี้แคขี้ขาดปอกวัะนซะปอมกมนกระด้น้อยเดียวนะแต่เห็นเคสอื่นเพี้ยข้เขาเจาลุงข,ข้าเจ้าก็ไคย่เลยแบบนี้เนาะแต่ว่าแบบมันน้อยฟูดประมาณนี้นะเห,าห่าเลยขี้ขาดปอกวันซะอ่าตัวนี้นี่นอแนงอันนี้กใหญ่ายุ่ง นอนแนงเขาเอาหือกันนแต่ว่าเขาจะเอาตัวใหญ่กว่านีนนแบบน้สินะแบบแบบนี้สินะนอนนน้อยแบบนี้ที่ถ้าจะเอาลงอยู่เนาะแต่เขาคือว่าขี้ขันเป๊ะโป๊ะมันน้อยพุดโบสินาเนาะอันนี้ก็นอนแนงกันใส่ไดที่ว่าจะจะเห็ิดใส่ไดตัวนี้เนาะตัวนี้ก็กำลังตุ๊ปปูออกมาแล้วเนาะตัวนี้เนาะอันนี้ก็ยังบ่ได้หักตัวนี้ก็บก่ได้หักแต่ว่าตัวนี้หักไปแล้วสำนีก็เอาเนาะ ฟอกได้ยูนี่เห็นบ่จะได้ไล่ส่วนเลยเนาะจะได้ทังนอแนงแล้วก็นอแทะเลยตัวนี้ก็คือว่านอแนงคือว่าใสานะ่ได้เนาะคุณอ่ะได้ทังนอทังแนงเลยจ้าที่จริง,รงยนนูนอนนอกันอนอใหญ่ทุกคนเขากองล้วคือว่าหุ่นดีไปเลยบางคนคือว่าโบหุ่นดีดแบบน้ำไม้นี้เนาะเวลาเขากองเขากองแห้งตุย สำหรับส่งเพื่อนนี้เขาเช็ดเป็นแบบเขาเอินบันไดส่งพุ่มบ่เพราะว่าเขาจะบ่ให้มันสูงเกินะนะเพราะพื้นที่เขานี้จํากัดเขาพ่อยากให้มันหกลุงหลังบ่ให้มันหกเนาะก็จะได้เป็นแบบนี้เพราะว่าส่งได้อามัไมบ่ทันก็จะเอาหกแดช่วงนี้หน้าแรงบ่ค่อยหกปันไดนามโพขมชุ่มนี้แซงไดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ อ่านอมาให้เลยแล้วเขาก็บริห้ตัดเถอเดอเนาะเขามาให้ทุกคนเห็นซือว่าเอาสัญญากันไวน้ว่าจะมาให้เบิง้งเด้อสินะเขาก็จะอ่าท่อมคืนเด้อเขาให้มันซุ่มอยู่ตลล้อแล้วกับให้มันนอซุ้งเพียงนี้เพียงนี้เนาะเป็นอยังเขาจึงเอานอนสุง้งถ้าว่าขเขาอันใดนอสุง้งเขาจะไดบองพร้อมไหนเนาะเพราะฉะนั้นต้องทอมคืนไล้อุปกรณ์ตัวเก่าเด้อท่อมแบบนี้เลยจ้า พวกไผ่ต่อที่มันล้นเมี่ยงมาสิก็ฟันแล้วก็กวดขวดขวดขว,ว,ว,วดมาใช่เนาะอ่ะาพากไว้คลิปนี้เลยซะถ้าไผ่สนใจอันไผ่กิมซุ่งเนาะเอาไปปุ๊กขนาดน้ำฝนนี่เกี่ยมเดอ้อเพราะว่าเขาจะให้ทันเลยเอกไขนน่น้ำฝนนี้เนาะเขาจะปุ๊กกับเกี่ยมไว้จับจองกันไว้ใดเดอ้อเนาะเพราะว่าน้ำฝนจะไปดูแลาย,ยากเลยปุป๊กใส่ฝนเลยแล้วนกะ็ มันก bon, yeah. ็จะบอได้ด <C> ูได่เ oh, นี like, there. There ้ย like คือถ้าไปบุ๊กแป๊บแรกก็มีฮันเอาใจยากไปน้อยนึงเด้อทุกคนเด้อก็บบน้อยนะคะให้บุฟมีลากราดเต๋อผู้เลยเนาะพร้อมตรงในใส่น้ำรวมบัคกัดฮอนถ้าฝนตกรอยหยากฝนมันกันแบบมีความซุ่มแต่ร้อดสินะค่ะเพราหุ่นน้ำสีกได้เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไพ่กิมซุงของเผาขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย